สวัสดีครับ สวัสดี FC นะ เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ความรู้นิดนึงนะ บังเอิญผมเห็น ในคอมเมนต์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกค้าหรือว่าเป็น คนที่ติดตามผมนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกัน แล้วก็อธิบายตามประสบการณ์ที่ผม เคยซื้อขายนะฮะ ก็มีนะครับเข้าใจว่าเป็น FC แล้วกัน คอมเมนต์มาว่านะครับไวน์เก่า เอาไวน์เก่าเหล้าเก่าเนี่ยนะฮะสามารถกินได้ไหมนะ ผมตอบเลยว่ากินได้นะครับ สามารถดื่มได้ นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ผมอธิบายจะได้เห็นภาพนะครับ สมมุติตัว Regency ขวดนี้ใช่ไหมฮะ เป็นวะเอ้ยไม่ใช่เป็นเหล้าที่เสียนะครับคำว่าเสียเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ไม่มีอย่างที่ผมบอกเขย่า ฟองไม่หายนะครับ ก็คือเป็นน้ำแบบน้ำเชื่อมและ สามารถดื่มได้กินได้นะครับ แต่คุณดมนิดนึงว่าถ้ามันเป็นกลิ่นแบบไม้ๆอะไรเงี้ยนะครับ เป็นกลิ่นแบบออกน้ำหวานนะครับกลิ่นไม้ เข้าใจไม้ยังไงไม้แบบแห้งๆอะครับ ก็คือยังดื่มได้ นะครับ แต่ต้องดูนิดนึงนะว่ามันสะอาดไหมถ้าสะอาดก็โอเคนะครับเขาไม่ได้แบบเปิดหรืออะไรเงี้ยมันยังเป็นแบบ ยังแบบพอดื่มได้นะ คือมันไม่มีแอลกอฮอล์ก็จริงนะครับ แต่คุณสามารถนำน้ำตัวนั้นน่ะซึ่งเป็นน้ำหวานหรือมันอาจจะไม่หวานแล้ว นะครับ เอาไปใส่ในเหล้าที่คุณเวลาชงน่ะนะครับ เอาไปใส่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะนะครับ ถึงแม้ไม่มีแอลกอฮอล์ก็จริง แต่ความเขาเรียกเป็นแบบ กลิ่นแบบกลิ่นไม้อะครับกลิ่นโอ๊กนะฮะที่เขาบ่มในไม้โอ๊กเนี่ยนะครับกลิ่นมันยังอยู่กลิ่นไม้โอ๊กก็คือเป็นกลิ่นไม้ที่แบบไม่ไหม้ไม่ไหม้แบบนุ่มๆนวลๆอะไรประมาณนี้นะครับ คุณสามารถนำไปเติมนะฮะในเหล้านะครับที่คุณชงดื่มปกติฮะ นะครับ มันก็ช่วยเพิ่มรสชาติในเรื่องของกลิ่นได้ นะครับ แล้วก็ทำให้ เขาเรียก มันทำให้นุ่มขึ้นนะครับ สามารถเอาไปดื่มได้สำหรับเหล้านะครับ นะแต่ก็จะมีแบบเสียเลยนะ แต่ส่วนมากที่เสียเลยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากจะสามารถดื่มได้ แต่ต้อง เอาไปผสมนะครับ ผสมกับเหล้าที่มันมีแอลกอฮอล์นะครับ ที่ดีกรีมันยังอยู่ นะครับ เพราะว่าเหล้าตัวนั้นถ้าคุณดื่มเพียวๆเนี่ยนะครับ มันก็คือน้ำแบบ น้ำที่มันมีกลิ่นแค่นั้นเองนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันจะเข้มข้น นะครับ ก็ผมตอบให้ว่า เหล้าเก่านะครับ สามารถดื่มได้ อันนี้กรณีที่เสียนะ ครับ แต่ถ้าเป็นเหล้าเก่าที่ปกติมีแอลกอฮอล์คุณดื่มได้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ ก็อธิบายให้ฟังนะสำหรับเหล้าคุณสามารถดื่มได้แต่ถ้ามันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วนะครับคุณก็เอาไปผสมกับเหล้าปกติแต่ถ้ามันยังมีแอลกอฮอล์อยู่ถึงแม้จะเก่าก็ตามนะคุณดื่มได้นะครับแต่ถ้าเป็นเหล้าปลอมก็อย่าไปดื่มแต่ก็เดี๋ยวจะปัญหาอีกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเหล้าปลอมถูกไหมฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูไวน์ นะครับ คือผมไม่มีไวน์แบบ คือพูดง่ายๆไม่มีน้ำหรอกนะฮะไม่มีน้ำที่อยู่ในไวน์แล้วเอาเป็นว่าถ้าคุณเห็นเนี่ยนี่อันนี้เป็นไวน์เก่าอันนี้เป็นขวดเปล่านะครับ คือผมซื้อมา ดื่มด้วยมา test ด้วยนะครับก็อันนี้นะครับเป็น นะครับเป็น5อรหันต์ในบอกโดเลยนะฮะแต่ประเด็นคือมันเป็นไวน์ที่เก่ามากนะครับปี1971นะครับนี่มันกี่ปีแล้วเดี๋ยวผมบวกให้ดูนะ เดี๋ยวผมลองบวกให้ดู นะครับ1971เนาะปีนี้2021อ่ะ ก็50ปีนะครับโดยปกติไวน์โอ้เดี๋ยวโทษนะฮะ คือไวน์นะครับถ้าคุณเก็บไม่ดี นะครับ โดยเฉพาะเมืองไทยอากาศร้อนถ้าคุณยิ่งอยู่ไม่ใช่ต้องต่างจังหวัดก็ได้นะครับถ้าคุณอยู่นะขออนุญาตนะครับ คือถ้าคุณเก็บไม่ดีนะฮะ นะครับอากาศร้อนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ยนะฮะมันเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงนะ มันก็จะมา พังอะไรตอนนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าเป็นไวน์ที่คุณเก็บไม่ดีมันโดนอากาศร้อนแล้วก็มันจะค่อนข้างแบบ มีไอ นะครับก็คือมันจะดันขึ้นผมจะอธิบายยังไงดีสำหรับไวน์นะวิธีการคือเขาจะใช้จุกคอกที่เป็นจุกไม้อุดไว้เพื่อให้อากาศเนี่ยมันโดนน้ำไวน์ช้าๆ นะครับเพื่อให้มันทำปฏิกิริยาที่คือไวน์เนี่ยมันจะแบบเจริญเติบโตได้อะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไปศึกษามันอีกทีหนึ่งนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับคือนะครับถ้านะครับมันอากาศร้อนก็จริงร้อนไม่มากอะไรเงี้ยนะเก็บที่อุณหภูมิปกติมันก็อาจจะมีน้ำไวน์เนี่ยซึมมาบริเวณขวดได้แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบว่าจะบอกจะทำให้มันเสียบางทีนะน้ำไวน์ประมาณนี้นะครับเก็บไม่ดีร้อนน้ำไวน์จะลงประมาณนี้เลย นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเสียนะเพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่เสียนะครับแต่รสชาติอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะครับก็ ไวน์มีทั้งดื่มได้และดื่มไม่ได้ นะครับ จะอธิบายต่อว่าดื่มได้ก็คือยังมีรสชาติอยู่กับดื่มไม่ได้คือเป็นน้ำแบบน้ำอะไรก็ไม่รู้อะน้ำเปรี้ยวๆสักอย่างน้ำแบบเสียๆน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยที่เขาชอบพูดกันประมาณอย่างเงี้ยนะครับ นะผมก็ตอบให้ว่าไวน์นะครับมีทั้งดื่มได้แล้วก็ดื่มไม่ได้ นะครับวิธีการก็ต้องดูแบบ ถ้าน้ำไวน์มันแยกชั้นกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้การส่องนะ ครับมันก็จะซับซ้อนอย่างขวดนี้ก็ผมบอกว่า50ปีขวดนี้เปิดนะครับเปิดมา test ก็คือเสียแล้ว นะครับ นะคือผมเอามาเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วแต่ผมแค่อยากรู้ว่าด้านในมันเสียจริงไหมก็พอเปิด test ก็คือเสียนะครับเพราะว่าน้ำมันลดเยอะด้วยแล้วก็เขาเก็บไม่ดีก็ดูสภาพแต่บางขวดนะครับ ฉลากเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เสีย นะครับ นี่แต่น้ำลดน้ำอะไรปกติเหมือนกันนะฮะแต่ไวน์เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงคือจุกคอกเนี่ยนะครับมันบางที มันทำให้นะครับไวน์เสียแล้วก็พวกอากาศร้อนอบอ้าวอะไรเงี้ยมีปัญหาเยอะส่วนมากถ้าอยู่ต่างประเทศอยู่ในต่างประเทศมันเย็นนะฮะมันก็จะไม่ค่อยเสียนะครับ นี่อันนี้คือ ผมให้ดูสภาพนะครับ นะอันนั้นน่ะผมคิดว่าน่าจะอยู่เมืองนอกมานานด้วยแหละนี่ถ้าเป็นขวดนี้นะครับของไทยเลยสแตมป์ไทยผมได้มาขวดนี้จำได้แม่นเลยนะครับเป็นขวดที่ได้มาจาก เขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะที่อยู่ที่นครปฐมนะครับเอามาขายรวมกับเหล้าด้วยนะครับเขาแจ้งว่าพ่อเขาเสียชีวิตนะ <laughs> ก็เอามาขายเพราะว่าไม่มีคนดื่มนะครับผมก็ลองเอามานะครับ แล้วก็คิดว่านะครับต้องบอกกันว่าผมคิดว่าขวดนี้เสีย นะครับแต่นะพี่ๆรู้ไหมว่าขวดนี้ไม่เสียนะครับ เก่าไหม1981เมื่อกี้1971เนาะ ก็ห่างกันหลายปีอยู่นะครับปรากฏว่าขวดนี้ไม่เสียนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยลงมาเยอะมากนะครับ ผมถึงบอกว่าไวน์นะครับถ้าสภาพแย่ๆบางทีมีทั้งเสียแล้วก็ไม่เสีย นะครับขวดนี้ไม่เสียผมคิดว่าเสียนะครับผมก็ทิ้งขว้างบ้างแล้วก็เอาไปเก็บไว้ตรงนู้นตรงนี้บ้างสุดท้ายอ่ะโอเค กูจะทิ้งดีกว่านะครับก็เลยลองเปิดปรากฏว่าไม่เสีย นะครับ นะก็ คือไวน์ที่ดีนะผมต้องบอกก่อนว่าไวน์ที่ดีเก็บดีนะครับคือรสชาติไวน์เนี่ย จะไม่ค่อยเปลี่ยน ส่วนที่เปลี่ยนที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของสีของน้ำไวน์ นะครับคือไวน์ดีนะฮะ รสชาติมันจะไม่เปลี่ยนเผลอๆมัน จะดีขึ้นนะครับไม่เปลี่ยนนี่จะอธิบายยังไงดีนะฮะมันก็คือ ก็ตามอายุนะครับของไวน์การเก็บรักษาในขวดไวน์เขาทำมาให้ไว้ในนี้นะครับคุณสามารถเก็บไปได้อีกสัก10ปี20ปีบางทีอาจจะ50ปี100ปีก็มีถ้าเก็บดีนะครับก็คือ เขาเรียกอะไร <laughs> <laughs> คือคุณภาพของไวน์อ่ะจะไม่ค่อยได้แบบ เสียไปนะฮะส่วนมากที่จะเปลี่ยนไปก็คือเป็นน้ำไวน์อันนี้คือกรณีที่ไวน์สามารถดื่มได้อยู่นะครับแต่ถ้ามันเสียก็คือมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยมันจะไปกลิ่นบางทีอาจจะต้องพิสูจน์บางทีมองก็เห็นนะครับบางทีผู้ชำนาญการก็จะรู้นะครับซึ่งการซื้อขายไวน์นี่ผมบอกว่ามันค่อนข้างยากดูค่อนข้างยากแต่ถ้าคุณแบบเคยผ่านมาเยอะไงก็ดูไม่ยากนะครับก็ส่องไฟก็จะรู้แต่อย่างเงี้ยเห็นไหมคุณก็เห็นว่าขวดมันสีเขียวถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมองเนื้อน้ำจริงมันก็จะมองยากนะครับวิธีการก็อย่างที่ผมบอกดูปริมาณน้ำถ้าลงมาเยอะก็อาจจะเสียนะครับถ้าน้ำขึ้นมาก็โอเคอาจจะพองไปอาจจะ leak นะฮะ leak พูดผิดอาจจะ leak ก็คือน้ำมีการดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตอบให้นะฮะ มันจะค่อนข้างแบบบางทีมันต้องใช้ไหวพริบใช้เซนส์นิดนึงนะฮะเวลาการเลือกซื้อไวน์เก่าๆสำหรับคนที่ ไปซื้อไวน์แบบตามบ้านที่เขาเก็บมานักสะสมอะไรเงี้ยนะครับก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็ใช้ไฟส่องอะไรเงี้ยก็ตอบในคำนี้ ในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่า ไวน์นะครับสามารถ มีทั้งเสียแล้วก็ไม่เสีย นะครับ ก็คือสามารถดื่มได้แล้วก็ดื่มไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล้าเนี่ยส่วนมากจะดื่มได้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยแล้วกันยังสามารถดื่มได้อยู่แต่อาจจะต้องไปผสมนะครับถ้าแอลกอฮอล์มันน้อยแต่ถ้าเป็นไวน์เนี่ยเสียก็คือเสียเลยดื่มไม่ได้แต่ถ้าไม่เสียก็คือยังดื่มได้ นะครับแล้วก็ดีด้วย นะครับยิ่งเก่ายิ่งดี แต่ก็ต้องเป็นไวน์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพแต่ถ้าเป็นไวน์แบบ ระดับ 500-600 อะไรเงี้ยคุณซื้อมาเก็บมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าไวน์บางตัวนะครับ ผู้ผลิตเขาทำมาแบบ ให้คุณดื่ม เลยอาจจะเดือนนึงหรือเปิดมาคือให้คุณดื่มเลยคือรสชาติมันพร้อมดื่มเลยแต่ไวน์บางตัวรสชาติมันไม่พร้อมดื่มนะครับมันต้องรอนะครับอย่างอันเนี้ยสมมุตินะฮะแอลกอฮอล์มันมาแบบเต็มมากเลยนะฮะคุณต้องเก็บไปอีกหลายๆปีเพื่อให้เนี่ยครับเพื่อให้อากาศนะมันเข้าไปในน้ำไวน์เรื่อยๆผ่านจุกก๊อกนะทำไมเขาถึงใช้จุกก๊อกเพราะว่ามันต้อง เขาเรียกอะไรมันเรียกว่า age แล้วกันเนาะอะไรเงี้ย aging อะประมาณนี้ครับมันทำให้อากาศมันค่อยๆเข้าไปประมาณนี้แต่ถ้าเก็บไม่ดีก็กลายเป็นน้ำไวน์ข้างนอกดันขึ้นมาก็เดี๋ยวกลายเป็นเสียอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง นะครับก็เอาเป็นว่าผมอธิบายอย่างนี้สำหรับไวน์ก็คือมีทั้งดื่มได้แล้วก็ดื่มไม่ได้ก็คือโอกาสที่จะเสียก็ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ก็อธิบายกันอย่างนี้นะครับ นะหลายคนไม่ใช่หลายคนนะฮะมีคอมเมนต์ก็ผมตอบให้แล้วเนาะ โอเคนะท้ายคลิปก็ถ้าใครมีพระนะครับหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ80 ปีทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับส่งหาผมได้เลยแล้วก็ราคาตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะเริ่มกลับมาแล้วนะครับก็ต้องบอกงี้ราคาเริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้วแต่เขาไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนแต่ก่อนนะฮะ นะครับ ก็ยังพอที่จะขยับเขยื้อนไปได้นิดหน่อยนะครับ ใครที่ อยากหาสายตรงหลวงพ่อโสธรนะโดยเฉพาะกรมตำรวจก็สามารถแอดไลน์ติดต่อผมส่งให้ได้เลยนะฮะราคามาตรฐานแน่นอนนะครับผมต้องบอกกันว่านะครับหลายคนนะที่ติดตามผมหรือว่า ต้องบอกว่า เอาละแวกอะไรเงี้ยแล้วกันนะครับ ก็พยายามนะจะเอาราคา ทั้งซื้อทั้งขายของผมเนี่ยไปอิงกับตัวเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ พวกนี้มันราคามันเปิดกันอยู่แล้วนะ มันก็ทำให้ราคาพระมันดีขึ้นด้วยนะครับพูดผิดให้ราคาพระนะครับ ท่านดีขึ้นด้วยขอโทษด้วยนะครับบางทีรีบพูดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็สำหรับพวกเหล้าเก่าไวน์เก่า โดยเฉพาะเหล้าไทยนะ อย่างที่ผมบอกว่า Regency เกรฟนะครับองุ่นนะครับ หรือแบนดริ้งนะฮะก็คือบลันดีนะฮะสามารถส่งหาผมได้เลย Regency นะครับ แล้วก็พวก แม่โขงจุกก๊อกเก่าๆอะไรเงี้ย คือเหล้าเทา <laughs> รีบพูดขออภัยนะ ใครที่ฟังไม่ทันก็โทษทีนะครับ เหล้าไทยนะครับ Regency แม่โขง หรือว่าเหล้าไทยเก่าๆเก่าๆเนี่ยมันก็คือคุณสามารถส่งมาขายผมได้เลย รับตั้งแต่ไซส์เล็กกักนะจนถึงขนาด 4.5 เลย แล้วก็พวกไวน์นะครับ ส่งหาผมได้ ทุกยี่ห้อ นะครับ เดี๋ยวผมดูเอง แล้วก็เหล้าต่างประเทศนะครับ หลักๆก็ Hennessy Remy Martin อะไรเงี้ย Martell อะไรเงี้ย โอตาดอะไรเงี้ยนะครับ ส่งหาผมได้เลย นะครับ แล้วก็เหล้าพวกนี้จะโอเค ยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับ นะโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามผมนะเข้ามาก็ กดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่ขาจรเข้ามานะครับ เห็นหลายท่านเลยเข้ามา <laughs> มาคอมเมนต์ผมในคลิปเก่าๆนะ คุณกดติดตามผมไว้นิดนึงนะครับ เวลามีอะไรอัปเดตนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ ไม่ใช่แบบบางทีนะไปไล่ดูคลิปเก่าๆบางทีเรื่องราคาพระมันก็นานแล้วเนาะหลายปีนะครับ ก็ มันจะไม่ทันนะครับ ก็ยังไงฮะกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฮะ คลิปนี้ไปแล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะโอเคสวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย